พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชีโยคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง นำให้พวกเราได้ ทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริง ได้เป็น หัวหน้า เป็นต้นบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไปพร้อมๆกับครูบาอาจารย์ของเรา เป็น ท่อทานเป็นสื่อนำ เป็นเส้นทาง ให้บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำอยู่เป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดำรง ชีวิตเป็นยังอยู่ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ดำรงอยู่ได้ เพื่อการ รวบรวมรักษาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ สามารถ สร้างที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร นำให้พวกเราได้อดทน คือบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นรัก เมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม เป็นสุขเจริญรุ่งเรืองสำเร็จชีวิต ที่สามารถ รวบรวมรักษาบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จากธรรมทั้งหมดทุกธรรม ได้ตลอดเวลาเป็นปกติ ให้ สามารถอยู่อย่าง ผู้รู้
แอลหรือเปล่าคะ
ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ซึ่งเป็นชาวศิวิไลซ์ เป็นกัลยาณมิตร BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่เป็นปกติของทานศีลสมาธิ ที่เป็นการไหลเวียนของ BARAMI 30 ทัศ นี้ ที่มีศูนย์รวมณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นปกติได้อยู่ตลอดเวลา ปรับปรุงพัฒนาตัวเอง ขึ้นมาได้เรื่อยๆไม่ให้ ถูกธรรม อื่นๆ หลอกลวง ไปเป็นทาสรับใช้ ให้กับธรรมอื่นๆ หลอกลวงให้อยู่ในสถานะสภาวะผู้ ไม่รู้ไม่ตื่นไม่เบิกบาน ไม่เป็นตัวของตัวเอง เป็นทาสรับใช้ ทำงานให้กับธรรมอื่นๆไม่ได้ผลงานที่เป็น ของเรา เสียสมบัติ ให้กับธรรมอื่นๆ ไม่ได้รวบรวมสมบัติ ที่เป็นของเรา ความทุกข์ ที่เกิดขึ้น จากการไม่เป็นตัวของตัวเอง ซึ่งเกิดจาก ธรรมอื่น ล่อลวง ให้เสียความเป็นตัวของตัวเอง ไม่ให้รู้ว่า ตัวตนที่แท้จริงคือ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรที่มีอานุภาพ มีจำนวนมีปริมาณ ที่มากกว่า ธรรมที่ไม่ใช่ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศพระเดชคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยบารมี30ทัศพระเดชคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ดึงดูดบอกเกิด ซึ่งกันและกัน เพื่อให้ ทุกส่วนนิพพานธรรมบารมี30ทัศนี้ ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้กระแสธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ได้สร้างหล่อเลี้ยงรักษา ควบคุมบังคับสั่งการ ให้ทุกส่วนนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทุกส่วนของ ทุกท่อทางธรรม บารมี30ทัศนี้ ให้อยู่ได้ อย่างสงบร่มเย็น ไม่เดือดร้อน ไม่เป็นทาสรับใช้ ธรรมที่ไม่ใช่บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้เป็นตัวของตัวเอง ทำหน้าที่งานอาชีพของตนเอง ได้สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่เป็นของ ตัวของเราเอง สามารถอยู่ได้ พึ่งพาอาศัยตนเองได้ สามารถที่จะ ขยายขอบเขต ขยายธรรมบารมี30ทัศนี้ ครอบคลุมไปยังส่วนต่างๆให้เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ได้ โดยทำหน้าที่งานอาชีพ อย่างสมบูรณ์ ด้วยตัวเอง ทำ หยุดเป็นตัวสำเร็จค้นเข้าสู่ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร นึกคิดรับรู้จดจ่อ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร พัฒนาปรับปรุง ให้ทำทั้งหมด เกิดเป็นบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร อย่างสมบูรณ์ ตลอดเวลา เป็นปกติ ได้สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรค ที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่เป็นของตัวเอง ที่พัฒนาปรับปรุง รวบรวมรักษาตัวเองให้เพิ่มขึ้นได้ นำผู้อื่น ให้พึ่งพาอาศัยตนเอง ให้หาประโยชน์จากธรรมทั้งหมด ได้ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง นำให้เรา อดทนศรัทธาเลื่อมใส พึ่งพาอาศัยระลึกนึกคิดรับรู้ จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ตั้งผังสำเร็จ เป็นอันหนึ่งอันเดียวกับศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมที่สร้างเลี้ยงรักษา ควบคุมบังคับสั่งการธรรมทั้งหมดทุกธรรมทุกนิพพาน ทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ ธรรมหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ อยู่ในสภาวะปกติทานศีลสมาธิ รุกเข้าหาธรรมทั้งหมด รวบรวมประโยชน์จากธรรมทั้งหมด สร้างสมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ สร้างชาวศิวิไล สร้างกัลยาณมิตรสังคมชุมชนประเทศ ยุคชาวศิวิไลบารมี30ทัศ พระ ทัสโร ไปพร้อมๆกับครูบาอาจารย์ของเรา ตลอดที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เชิญเราได้ ทำหน้าที่ร่วมกันต่อจาก เรา กำลังสร้าง ชาวศิวิไลสร้างชุมชนสังคมประเทศชาวศิวิไล บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำตามแบบที่ ครูบาอาจารย์ของเรานำให้ทำ กิเลสเขาก็สร้าง คนพาลสร้าง ชุมชนสังคมของคนพาล มีกิเลสยึดพื้นที่ไปเรื่อยๆ ซึ่งเป็นโอกาสให้เราได้ นำมาสร้างเป็นชาวศิวิไลซ์ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ได้ โอกาสในการ รวบรวมสมบัติ ปัจจัยสี่ เราก็ มี การยึดพื้นที่ด้วย BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรไปเรื่อยๆ ได้ทำหน้าที่ที่แท้จริงของเรา กิเลสเขาก็ยึดพื้นที่ ของเขา ขยายให้ กว้างขวาง เราก็ ยึดพื้นที่ ของกิเลสจะ สร้างเป็นสมบัติเป็นปัจจัยสี่ พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ทำตามที่ครูบาอาจารย์ของเราให้ทำ ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ไปพร้อมๆกับครูบาอาจารย์ของเรา ตลอดที่สุดแห่งธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เชิญเราได้ทำหน้าที่ร่วมกันต่อจาก